ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมยังอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับวันนี้นะครับได้มีโอกาสได้พาพี่น้องนะครับมาเยี่ยมชมนะครับไร่แตงกวานะครับหรือสวนแตงกวานะครับที่ที่นี่นะครับเดี๋ยวเรามารู้จักกับเจ้าของสวนเลยก็แล้วกันเนาะนะครับสวัสดีครับพี่
จ้าสวัสดี
ครับพี่ชื่อพี่อะไรจ๊ะ
ชื่อพลับพลึงค่ะ
พี่พระพึงหมู่บ้านเนี่ยที่เราอยู่นี่หมู่บ้านอะไร
เนินยางงามจ้ะ
เนินยางงามตำบล
ตำบลบ่อถ้ำ
บ่อถ้ำอำเภอขานุ
อำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชร
นะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเวลาที่เราคุยกันอยู่ตรงนี้ประมาณสี่โมงครึ่งเนาะนะครับสี่โมงเย็น
ค่ะ
นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับทีนี้พี่ผมต้องถามอย่างนี้ก่อนนะครับแตงกวาที่เราเห็นอยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยกี่ไร่
สองไร่กว่า
สองไร่กว่าๆนะครับเราได้มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ จี ทู จี เก้า เนี่ย ยังไง
ได้ใช้ไปแค่สี่ครั้งเองค่ะ
เราใช้เมื่อไหร่
ระยะแรกเริ่มเริ่มออกดอกเริ่มติดลูก
โอ้ตั้งแต่เริ่มติดลูกติดดอก
ใช่
เราเราได้พ่นกี่วันครั้ง
สี่วันครั้ง
สี่วันครั้งเราใช้ไปได้ประมาณสี่ครั้ง
ใช่
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีการติดต่อ
ไม่ได้ติดต่อ
เอาอย่างนี้ช่วงที่เราใช้เนี่ยแตงกวาช่วงนั้นมันเป็นยังไงมันสวยงามยังไงเล่าให้พี่น้องเราฟังดู
มันก็ดีนะ ลูกมันติดดีแล้วมันไม่มีหลุด
ลูกติดดีไม่หลุดนะครับแล้วลูกที่เป็นลูกงออะไรมีไหม
ไม่มี เพราะว่าตอนนั้นมันยังไม่โตเท่าไหร่ไงมันก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นอ่า
อ่า สวยงาม ส่วนใหญ่ที่เราได้ออกมาก็คุณภาพดีเลยพอฉีดไปสี่ครั้งพอหลังจากที่หมดฉีดไปแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงความแตกต่าง
มันมีลูกหลุดแล้วก็ลูกงองอ
มีลูกหลุดลูกงอแล้วก็สภาพใบที่เราเห็นตอนนี้ก็คืออ่าไม่สดใส
ใช่
นะครับเราทิ้งช่วงห่างมามานานขนาดไหน
นานมากอ่ะ
นานมาก
ใช่
ครับผม นะครับก็เดี๋ยวอย่างนี้นะครับพี่ก็ต้องแนะนำนะครับให้คุณพี่ลองกลับมาใช้ จี ทู จี เก้า อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวประมาณสักสองสัปดาห์เราจะลงมาเก็บเคสสัมภาษณ์อีกทีหลังจากกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งจะเป็นอย่างไรนะครับนี่คือนะครับเกษตรกรที่ปลูกแตงกวานะครับที่นี่ซึ่งที่นี่มีกี่เจ้า
มีอยู่สามสี่เจ้าจ้ะ
สามสี่เจ้าเท่านั้นเองนะครับที่ปลูกแตงกวาเลี้ยงคนเลี้ยงคนขานุนี่เนาะพี่เนาะ <laughs> นะครับก็นะครับสภาพนะครับแตงกวาตอนนี้คือไม่ได้ใช้ จี ทู จี เก้า มาสักพักนะครับแต่วันนี้เราลงมาคุยกับพี่เขาเพราะว่าเคยใช้แล้วเห็นผลดีลูกไม่หลุดไม่ร่วงลูกงอน้อยเปอร์เซ็นต์ลูกน้อยอ่าเปอร์เซ็นต์ลูกเสียมน้อย
จ้ะ
นะครับแต่พอหลังจากใช้แล้วเห็น มันผิดหูผิดตาเลยนะพี่นะ
ก็ผิด
ผิดเลย
จ้ะ
นะครับคิดว่าจะกลับมาใช้อีกไหม
ก็มีตังค์ก็จะกลับมาใช้อยู่
ถ้ามีตังก็จะกลับมาใช้นะครับเพราะตอนนี้ตังอยู่กับเท่าแต่เท่าแก่หมดว่างั้นส่งไปนะครับอ่ะนะครับท่านผู้ชมครับเราก็จะเก็บข้อมูลตรงนี้นะครับไปฝากท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามีโอกาสมาที่จังหวัดกำแพงเพชรอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะมาสัมภาษณ์พี่เขาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้ฉีดพ่น
ใช่
จี ทู จี เก้า ไปแล้วนะครับเรามาดูว่านะครับสภาพที่พี่เขารู้สึกว่ามันสลดหัวใจหมดแล้วตอนนี้นะครับรู้สึกว่าอุ้ยห่อเหี่ยวแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอภิชากันจากพร้อมกับนะครับพี่สองท่านก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเราพบกันในเทปหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ